พระเจ้าพระบิดา เวลานี้ลูกระลึกถึงพี่น้องที่กำลังประสบความทุกข์ยาก ผู้ที่เผชิญปัญหาในชีวิตที่มีอยู่รอบด้าน ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงกระทำสิ่งสารพัดได้ ลูกเชื่อว่าปัญหาต่างๆที่พี่น้องเผชิญ ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ฟีลิปปีบทที่ 6 ข้อ 6 ข้อ 7 กล่าวว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าที่รัก โดยพระคุณของพระองค์ ลูกเชื่อว่าพี่น้องเหล่านี้จะได้รับการช่วยกู้จากทุกปัญหาที่เผชิญ ผู้ใดที่ขัดสนและยากไร้ จะได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์ ครอบครัวที่เผชิญความแตกร้าว จะได้รับการเยียวยาจากพระองค์ ขอพระองค์เปลี่ยนเหตุร้ายให้กลายเป็นดี เปลี่ยนคำแช่งสาปให้กลายเป็นพระพร ลูกหวังใจในพระเจ้า แล้วร้องทูลต่อพระองค์ด้วยความเชื่อ ด้วยใจที่ขอบพระคุณ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน